ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจากข้างบนนะผมศิษย์เก่ารุ่นน้องรุ่นน้นเนี่ยเป็นคนฐานะสื่อมวลชนนะจะเชิญในฐานะสื่อมวลชน ห้องน้ำเราไม่อยากเข้าตรงนี้เลยไม่
มันอายุ 104 ปีตอนนั้น ครับ คือ คนที่เรียนมาไสยศาสตร์มาทางเขาอนะครับ ไม่ว่าคุณจะกินว่านกินมัน กินเหนียวดำนะครับหรือว่าแฉยา ถ้าทำตัวไม่ดีนั้นมันจะมีโอกาสเสื่อมนะครับไม่เหมือนคาถาอาคม ครับ แต่คาถาอาคมก็เหมือนกันนะครับถ้าคุณคนหนึ่งถือศีล คือศีลครบอีกคนหนึ่งศีลไม่ครบ กับคนที่ถือศีลครบนี่ จะมีโอกาส ทำได้ดีกว่า นะครับส่วนเครื่องราง หรือว่าว่านมันยาพวกนี้นะครับ เหนียวดำนี่ นะครับ มันจะมีข้อ ที่ทำให้เสื่อมอยู่ คือทำชัวครับ ชัวน้อยก็เสื่อมน้อยชัวมากก็เสื่อมมาก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันทำให้เสื่อมได้ทั้งนั้น ยกเว้น คุณแคว้นของตนอาทิตย์นะครับเหมือนเหล็กไหล
อืม
ไข่นกกรงเป็นยีน
อืม
ไม้เป็นยีน นะครับขดต่างๆนี่พวกนี้นี่ จะไม่เสื่อมเข้ากว้างขุด
อืม
พวกนี้นะครับจะไม่เสื่อม
ครับ
ส่วนของ นายแป้งนี่ นะครับ ผมก็ได้แล YouTube เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ
อืม
ว่าเขาไป กินว่านกินมันที่เขาอ คือในความรู้สึกของผมนะครับ ผมอยากให้เขาหมอบตัว
อืม
คือถ้าว่าเป็นศิษย์เก่าโดยกันนั้นนะครับ ผมแรงในนามศิษย์เก่า
อื
นะครับ
ม
พอผมก็เป็นลูกศิษย์ไปกินว่านกินมันเฉะคือผมครบของผมนี่เฉว่านกัน เรียนวิชากัน นะครับอยากให้เขาหมอบตัว
อืม
คือคนแก่นักว่าขุนแปงนี้นะครับเหมือนเสื้อไหมส่วนเสื้อใบพวกนี้นี่เขายังหมอบตัวเลย
อืม
นะครับคือโอกาสลุดนั้นมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้ติดคุกจริงๆงั้นตลอดชีวิตก็คือ20 ปี20 ปีก็ได้รถนู้นรถนี้
อืม
นะครับถ้าคุณทำดี ก็ได้รถมากได้รถวันรถมันมีมากซึ่ง วันเกิดของบุคคลสำคัญของประเทศไทยนี้ก็ได้ลด
อื
นะครับ
ม
คือถ้านี่อยู่วันนี้นี่ผมว่า เหนื่อย
อืม
นะ
ครับ
ครับข้อสรุปว่าเหนื่อยกันเลยกันนะครับคือโอกาสรถนี่ยาก
<chuckles> อืม
โดนวีซ่ามันนั้นมีมาก
ครับ ครับ
ผมอยากให้หมอบตัวนะครับ
อืม
ถึงตำรวจสมัยนี้นี่ไม่ทราบก็มีวิชาไสยศาสตร์ไหมเมื่อสมัยผมนี่เขาจะเอาวันเดือนปีเกิด ของผู้ร้าย
อืม
มา คำนวณก่อนมาเลโม่ก่อนคือตามบ้านเราก็คือเลโม่ วันตายวันไหนนี่ออกไปจับ
อืม
แล้วก็ต้องไปตามทิศทางทิศเทวดาเขาจะมีคาถาอาคม ไปมัดไปจับไว้นะครับ คือเรียกไงว่าไปมัดตีนมัดมือ
อ่า
นะครับว่าอย่าให้ไปในรถ
อืม
คือมันจะฉายไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับผมอยากให้หมอบตัวเพราะคุณมีโอกาสใช้ชีวิตครับเป็นทางออกที่ดีที่สุดคือให้หมอบตัวนะครับ
ตัวนะ ก็ ว่า โอ้